ครับ วันนี้นะครับ ทางช่อง Khaohom channel นะครับ ที่พาพี่น้องมาตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ ข้าวหอม เฮามาเฮ็ดหยังก่อลูก ฮะ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง โอ้ย แต่แม่นสิบอกเสียงนะ เอานางงามๆ นะครับ นางงามๆ เอาหันมาหาคุณพ่อเร็วๆ เออ มา พร้อมหรือยัง
มาแล้ว
พร้อมแล้ว จัดการ ข้าวหอมถือสากไว้ครับ ข้าวหอมถือสากไว้ครับ นี่นะครับ สิพาพี่น้องมาตำ มื้อนี้ได้นะครับ มีปูลวกนะครับ อันนี้ปูลวกเรียบร้อยครับพี่น้อง อันนี้ปูลวกครับ แล้วก็มะละกอเหิม มะละกอเหิมครับ ปลาแดกโหน่ง เรียบร้อย ลงมือตำกันเลยครับ วางวัสดุอุปกรณ์ลงไปครับ เอาหอมเอาพริกมา
พริก พริก พริกกะปิ
เออ
กะปิ
เอาหอมตำ นี่แม่ครัวตัวแสบครับ มาเร็วๆ
ไปเสียบ
ใจเย็นครับ เออ แล้วน้ำตาลมาใส่ก่อนลูก น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลพูดไหมลูก เออ โอเคครับ น้ำตาลมาครับ น้ำตาล 1 ช้อนครับ เอาน้ำตาลเอาใส่ลงไป น้ำตาลลงไป โอเคครับ เอาตำ หอมตำ เอาผงชูรสมาบาดนี่ ผงนัวมา นี่ ผงนัวมาครับ เอานางงามๆ เลยมาเถอะตำบักหุ่ง เออ โอ้ย ใส่น้ำตาล ผงนัวครับพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไป ไหนจะเฝ้าก่อน เซาตำก่อน จากนั้นเราจะใส่อะไรลูก เขือเทศ เขือเทศครับ นี่ มาเลย ใส่เขือเทศลงไป อันนี้เขาเรียกอะไรลูก เอิ้นหยังลูก หมากหยังเกาะ
หมากมะเขือเทศ
มะเขือเทศ ใส่ลงไปเลยครับ หน่วยโตๆ เอามาอีกพ่ออีกนะลูก เอาบักกอกมานำ กอกมานำเร็ว โอ้ย น้ำปลาขวมซะหน่อย ได้กินบ่เนาะ <laughs> เฮ้ย เอามา เออ ถือบักกอกไว้ก่อน เออ นี่ครับ ฝาน ฝานลงไป เอากอกมา นะครับ ใส่ลงไป นี่บักนาวครับ บักนาวลงไป สองหวี เสร็จแล้ว ยังอีพ่อจะปลาแดกใส่
ปลาแดกปลา
ปลาแดกปลาร้านะครับ ดูกลิ่นครับ
กลิ่นว่าเป็นเหม็น
โอ้ย เหม็นซะดอก อ้าว ใส่ไป โอ้ย ยังไม่เอียดจังเลย นี่ใส่ลงไป หอมบ่ หอมบ่ โอ้ย กะสิดมคักดมแน่ ออกมา หอมตั๊ว โหน่งดีครับ ใส่ลงไป ปิดฝา ว้าย เป็นลมบ่นี่ เออ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ครับ เอา โอ้ เมนูพระเอก พอกำ หอมอยากบ่นี่
พ่อจะกลมพูดลงไป
เนี่ย อ้าว หอมใส่ลงไปลูก นี่ มะละกอ หอมกระบอกเลยไหม หมากยังนี่
มะละกอ
เออ บักฮุ่งเหิม ใส่ลงไปครับ เออ อย่าฟ้าวเด้อ จากนั้นเราใส่อะไรครับ พระเอกรายการ
ใส่นี่หรือเปล่า
นี่ ใส่ปู ปูนึ่งนะครับ นี่ เอาใส่ลงไป เออ
เยอะจังเลย
อ้าว คนเจ้าบ่าว
เสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ
ยังค่ะ รอสักครู่ค่ะ อย่าเตะปกปลาแดกอีพ่อเด้อ
แล้วก็ไปเลย
<laughs> ปิดไว้ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวชิมก่อนครับ ชิมก่อน เอาคือ มาเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ ใกล้ๆ ครับพี่น้อง เรียบร้อย เอาเรียบร้อยครับ นะ เอาหอมมากินเลยอีพ่อเร็ว เสร็จแล้วค่ะ ตำส้มตำ เอาหอมซิมบ่ ซิมส้มตำมันเนาะ เรียบร้อยค่ะ เอาพี่น้อง คนลงนี่ครับ นี่ลงนี่เลยเฮา <coughs> นี่ครับ ปื๊ด หอมอยากบ่ล่ะ หอมอยากบ่
อยากว่า ไปแล้ว
มาเร็วๆ อยาก โอ้ย นู่นไง เรียบร้อยครับ ส้มตำครับ เอามาซิมบาด
ส้มตำเนี่ย ส้มตำปูเหลปลา
โอ้ย ปลาแดกปลาดาเนี่ยนะ
เฮ้ย
ให้พ่อสิซิมให้เบิ่งก่อนนะครับ ใส่ซ้อน เอาเร็วๆ
รอเหรอ แต่มันชิมไม่ง่ายหรอก
เบิ่งนี่ พ่อสิเฮ็ดให้เบิ่ง กินกับผัก ขอซิมหนึ่งคำครับ หมากฮูเหี่ยวครับ
เอาหัวเหี่ยว
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ มา มาครับ เอา เอามาแม่
ตำต่างหาก บ่ใส่บักพริก
กินบ่ แซ่บเด้อ น้อยพอเห็นให้กินบ่ ให้พ่อตำให้ตำอีกแล้ว นี่เลยครับ อาหาร เอามาดูแมงกินูน แล้วมาดูเร็วๆ เบิ่งแมงกินูน นี่ก็จะเอาแมงกินูน
เอา
กินบ่ ลุกขึ้น ลุกขึ้น
เอ้ย รู้สึกว่ามันแบบไม่ใช่ผิด
แซ่บครับ แมงกินูน ปูมันๆ ครับ หอมกินแมงกินนมไหมลูก
ผมอยากกิน
ครับพี่น้อง มากินนม ไม่ต้องกลัว ครับพี่น้อง ยั่วๆ ครับ แซ่บ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย ข้าวหอมมาสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ โอ้โห